แครอท
เอาละจ้า
มะเขือเทศ
อ่ะนอนนอนนอนอะใครเนี่ยนอนอะเล่นกันหน่อยดีไหม
พาสลีย์ celery มะเขือม่วง
อะเล่นกันหน่อย
ซูกินี่หรือที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า courgette หน้าตามันจะเหมือนแตงกวาแต่รสชาติมันจะเหมือนบวบ
เล่นกันหน่อย กัดเร็ว กัดเร็ว อะนะนะนะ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 นะอะนะกัดกัดกัดอะกัดกัดกัด
มันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ พริกสามสี
อะกัดใครกัดเนี่ย
ซอสมะเขือเทศอันนี้ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศแบบ
กัดใหญ่เลย
ketchup ที่เอาไว้จิ้มกินกับเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศที่
โอ้ยมันสู้น่าดูเลยนะดูดิ
เอาไว้ทำซอสพาสต้า
ดูดิดูมันดิ
เกลือ พริกไทยน้ำมันมะกอก
นี่นะโอ้ยกัดเจ็บนะเนี่ยโอ
ห้อมใหญ่กระเทียม
ยเจ็บมากเลยอะ โอ้ยแต่แล้ว
สมุนไพรฝรั่งอะไรก็ได้นะคะ ใบกระวาน โรสแมรี่ ไทม์ ไม่ว่าจะเป็นพาสลีย์หรือว่าออริกาโน่ค่ะ
เอาเอาหน่อยสิอุ้ยเจ็บมากเลยอะ อุ้ยกัดโดนเจ็บเลยอะ
เรามาปอกเปลือกแครอทกันนะคะ
นี่เห็นไหมตัวมันใหญ่นะเนี่ยแล้วแต่แต่มันก็
ซึ่งที่ปอกเปลือกของฝรั่งเศสเนี่ย มันเป็นแบบนี้ใช้ยังไงเนี่ยปอกยังไงก็ไม่ออกเห็นไหมคะมัน
แต่เนี่ย มันเคยเล่นมาเมื่อสองปีที่แล้วเนาะเคยลง YouTube ไปแล้วทีนึง
เห็นไหมคะมันก็ไม่ออกใช่ไหมคะก็คือพวกฝรั่งอะค่ะเวลาเขาปอกเปลือกเขาปอกเข้าตัวนะคะ
เนี่ยตอนนี้ก็ มาถ่ายให้ดูอีกว่ามัน แก่นกะโหลกกะลาขนาดไหนเนี่ย
เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับผู้อื่นค่ะ
เนี่ย ตอนนี้สองปีแล้วอายุมันอะ
แต่เราจะต้องปอกออกจากตัวนะคะเพื่อไม่ให้
โอเคนะแค่นี้กันนะ